ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ ตอนนี้ผมฟาอีแล้วอยู่ในแมปทดลองยานะครับ เปิดมาผมก็เตือนนี้เลย มี ห้าน้ำยาที่วิเศษมาทดลองนะครับ อันนี้ไม่ใช่ของผมนะ ผมเปิดมาผมเจอเลย ไหนลองดื่มสิ
อะไรอ่ะ
แมปทดลองน้ำยา ฮิฮิฮิ อันนั้นเสียงน้องผม ที่ถามว่าแมปอะไร สวัสดีครับแล้วทุกคนรู้ไหมว่าเงินหายังไงตรงนี้ครับ มา น้ำยาแรกเป็นรองเท้าส้นสูงครับ ใส่อันนี้ อันนี้ แล้วก็อันนี้ครับ เศษแก้วหูยักษ์แล้วก็เศษแก้ว
เอ้าทำไมไม่บอกอยู่เลยเนี่ย
เอาก็แชมป์เรื่องมากอะ ที่แรกพี่ไปก็เล่นแบบนั้นแหละ นี่ครับรองเท้าส้นสูง ไม่เคย มันทำไม่ดีอะ นี่ครับรองเท้าส้นสูง แล้วน้ำยา อันนั้นน้ำยาที่สี่นะ อันนี้อันน้ำยาที่สามครับ เป็นแบบ ลูกบอลเด้งหนึ่งครับ ใส่เศษแก้ว อ่ะลืม reset โอเคลืม reset นะครับ ใส่เศษแก้ว ไดนาไมต์ แล้วก็ถั่วครับ
เฮ้ยทำกู
เอ้ยเกิดอะไรขึ้น
ไม่เลิกแล้ว
เกิดอะไรขึ้น เราผมกระโดดไม่ชอบจังเลย ไม่เคยเป็นนะ น่าแล้วก็บัก บักบักบัก ใส่เศษแก้วแล้วก็ไดนาไมต์แล้วก็ถั่วนะครับ ลูกบอลเด้งหนึ่ง ดึง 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 โอ้ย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 
เ
โอ้ยแหลกแหลก ดึง อุ้ย ครับ
เนี่ยผมฉันสวย
ส่วนน้ำยาที่
งานมันโคตรสวยเลยแต่ว่า
น้ำยาที่ อะไรนะลืมละ ที่สามครับ เป็นครับ ใส่แฟรี่สามตัวลงไปครับ
เลย
สาม
ฉันอยา
โอ้ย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 
ก
นี่ครับ แล้วเราก็กินเลยนะครับ
ไปโอเค แป๊บเดียวฉันจะ
นี่ครับเราจะตัวเล็กนะครับ
ไป
แล้วเราก็กด reset แฟรี่สามตัวนั่นนะครับ แล้วเราก็ใส่ตัวเราลงไป
แล้ว แอะ
นี่ครับแล้วจะกลายเป็นส่วนผสม แล้วเราก็ใส่สมองไปนะครับ นี่ครับแล้วเราก็จะได้ หัวกับด้านมานะครับ เสือ เฮ้ยคนนั้นรองเท้าส้นสูงใหญ่มาก สวัสดี คุณหา ตังจากตรงไหนหรอ ขอตังหน่อยขอตังหน่อย ตังหน่อยผมยังไม่มีตัง ขอบคุณครับ คนนี้ใจดีมากเลยครับ เอาตังค์มาให้ผม ใจดีมากเลย ผมขอลองทดลอง ตังค์นะครับว่า เป็นตังค์แล้วมันเป็น ลงไปเลยตัง เป็นสีเขียวใช่ไหมเอาเป็นสีดำเฉย นะครับ Robux ฮะ นะครับกิน เป็นไง ตัวทองเหมือนเขาเหรอ อ๋อ ตังออกมา ขอบคุณมากเลยนะครับคนนั้นแค่ผมทดลอง ไม่มีอะไรเลย ตัง ฮะอะไรครับให้ผมทดลองอะไรหรอครับ ไหน เหมือนเขาใส่ดำมา เออ ตาย เอ้ยเอ้ย ผมจะ หายไปไหนอะ ใช่ค่ะ มาครับน้ำยาที่สองนะครับเป็นตัวใช้หัวเดินนะครับใส่แฟรี่3ตัวเหมือนคนนั้นเลยครับ แต่ครั้งนี้เราต้องเอาน้ำยา2ขวดเลยนะครับแฟรี่ ครับนี่ครับขวดแรก ขวด2ครับอยู่ลงไป แล้วเราก็ใส่ตัวเราไปเลย เอ้ยผมลืม reset โห อะไรไม่ต้อง reset ก็ได้ ใส่สมองลงไปครับ แล้วเราก็ กินอีกครับ นี่ครับตัวเราก็จะเล็กลง ใช้ไฟฉายขยายย่อส่วนอะไรนะ นี่ครับแล้วเราก็จะได้ ใช้หัวเดิน น้ำยาใช้ชุดเย็นแต่อันนี้ผมใส่แฟรี่3ตัวนะครับก็เลยตัวเล็กนี่ครับ ว้าวว้าว เดี๋ยวไปไว้พี่ชาย ส่วนน้ำยา เดี๋ยว โอเคอันนั้นน้ำยาที่1ไปแล้วนะครับ ใช้หัวเดิม ก็คือน้ำยาที่แต่คลิปเรายังไม่จบนะครับ เพราะเราจะมาทดลองน้ำยาเองเลยครับ คุณผู้หญิงผมอยากถามอ่ะอันนี้ของดีหรือเปล่าคะ ตีหรือเปล่าตีหรือเปล่า ลูกตาหมุนอย่างเร็วเลย ผมชอบเล่นน้ำยาเด้งดึง เสร็จปุ๊บก็ลงมาแล้วก็ นี่ครับ น้ำยาเด้งดึง นี่ ตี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 ฟองฟอง นี่ แรงหมดเลย สำหรับยาฆ่าเชื้อ อะไรพี่ไฟใส่ แหมมันแย่เลย
อันนี้ของเล่นอะไรพี่ไป
ไม่เล่นนะ ไม่รู้ อย่าแทรกเสียงได้ไหมพี่ไปถ่ายคลิปอยู่
อืม อืมอืม อืม
ไปกัน หล่นได้ไงวะ ช่างเถอะเดี๋ยวค่อยเก็บ ช่างเถอะ พอมันไม่เด้งแล้วครับ กดไปครับไหนครับมันก็จะเด้ง กดตรง ไปตรงที่อันนั้นนะครับสีส้มนะ ครับ ปุ่มสุดท้ายครับเป้ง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 นี่ครับแค่นี้มันก็เด้งดึงออกนอกแมปเลยครับ ปิ้ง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  สนุกมากครับ โอ้หมุนเร็ว เราต้องกดรัวๆนะครับถึงมันใจนี่ได้ เด้ง ปิ๊บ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 แล้วถ้าคลิปนี้ถึง100ผมก็เปิด Q&A นะครับ แต่ผมเป็นไม่ใช่คนดังผมไม่มี Q&A หรอกไม่มีคนดูหรอกไม่มีคนกดไลค์หรอกเพราะคลิปผมมันไร้สาระเกินไป นะครับ แต่ถ้าใครชอบคลิปผมก็กดได้นะครับผมไม่ได้บังคับอะไรหรอกครับ ฮะอะไรวะ นี่อะไร นกกระปูดตูดแดงใช่ไหม เป ดี โอ้โหแหลกมากโทรศัพท์ผมเป็นรุ่น Oppo ครับก็เลยแหลกหน่อย ผมเหนื่อยใจกับมันมากแต่ไม่เป็นไรครับ โทรศัพท์เครื่องเดียวเพราะโทรศัพท์มันแรกของผมเครื่องหน้าจอแตกครับ โมโหเกม Minecraft ครับ mod อะครับ mod เป็น mod เกม Minecraft ครับ นี่ครับอันนี้ผมงงมันคืออะไร เนี่ยแล้วตรงนี้ด้วยครับมันก็มีด้วย สงสัยมันเป็นในนี่ มีน้ำยาที่สามารถกลายเป็นผีบินได้ครับคือ ใส่ นก แล้วก็แมงมุมครับ เดี๋ยวผมลืมรีเซ็ต นก แล้วใส่แมงมุม เราก็จะได้กลายเป็นผีครับแต่เราจะบินได้ใส่นกแล้วก็ปลาครับ แล้วเราก็จะได้ น้ำยาผีบินได้ เอ้ย ผมมีหกนี่หว่าหกน้ำยาวิเศษผมลืมขาดระเบิดนิวเคลียร์ ใส่หูยักษ์ หูบิ๊กมัม แล้วก็ใส่ ไดนาไมต์นะครับ แล้วเราก็จะได้ระเบิดนิวเคลียร์ นี่ครับ <laughs> ทำไมขาเล็กจัง นี่ครับเวลาไปเดินชนใครเราก็จะระเบิดตุ้ม ตุ้มแอนตุ้ม ยังไม่รู้ครับมันจะเกิดปฏิกิริยาภาพใครหรือเปล่า ผมยังไม่ได้ลองน้ำยาผีนั่นเลย เขาอยากเลย กิน โอ้ผีบินได้ ตัวฟ้าสีทองแล้วก็มีกาย เป็นเข้าบ้านใครก็ไม่ต้องกลัวใครถึงชีวิตสบายขึ้นเยอะ นี่ไปเลยอุ้ยซอมบี้จะกินคนผมต้องไปช่วยเขา เพราะผมคือนิวบี้ที่ดี แอนดีดีดี โอ้ โอ้ โอ้โอ้ แหละ อ๋อ อ๋อ กระเด็นมาตรงนี้ตลอดเลยสงสัยเขาอยากให้เราเข้า ไม่เป็นไรเข้าได้ ไอ้แหลกแหลกอ้ออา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 ร้อนมันขาด เซอร์ชิโต๊ดนะ รู้จักเซอร์ชิโต๊ดนะครับ สีแดงๆพริกเหรอ พริกจริงด้วย <laughs> ผีอยากกินพริก ก็จบเพียงเท่านี้ขอบคุณครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ ถ้าไม่กดก็ไม่ต้องกดนะครับไม่ได้บังคับไปแล้วนะคะ